คนทางบ้านเนี่ย เขาเขียนว่าเฮ้ยอยากฟังเพลงไอ้น้ำอยากฟังเพลงไอ้น้ำ
ทำไมอยากไปฟังเพลงไอ้น้ำ
คนทางบ้านเขาชอบไอ้น้ำมั้ง
อ๋อ
อ่า
เออ
คุณร้องเพลงคนมีเจ้าของเลยไหม
ได้นิดหน่อยร้องเพลงคนเป็นเจ้าของได้ไหม
ได้นิดหน่อย ฮะ
เราได้นิดหน่อย
อ่ะ
ไอ้คนมาที่หลังก็ต้องเศร้าต่อไป
แต่อดใจไม่ไหว
เมื่อได้ใกล้กับเธอ
จะจุดใจอยู่แล้วนะ
จะรักนี้
ไม่ได้บอกเธอ One two
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงรักแฟนชาวบ้านทั้งที่รู้
ตัว
คนน่ารัก สุดใจนักไม่เคยเป็นอย่างนี้
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงจำได้
แค่เท่านี้แค่พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี แค่พบเธอและคิดถึง เลยนอน
ฝันดีนะจ๊ะเบบี